Bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddho sammāsambuddho sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าขอเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขอเชิญพระพรหมอยู่บนบ่าซ้าย ขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบนบ่าขวา ขอเชิญพระนางคงคามาเป็นน้ำลาย ขอเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขอเชิญพญานาคมาเป็นสายสังวาล ขอเชิญพระกามาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใด ผู้ใดผีใดจะได้เบียดเบียน จิตติประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญพระครูแด่พระฤาษีทั้ง 108 องค์ ขอเดชะครูบาอาจารย์อันล้ำเลิศทั้งคุณครูที่อยู่ในถ้ำ จงช่วยประสิทธิ์พรใจแก่ข้าพเจ้า Buddhaṃ pasiddhi mā siddhi, dhammaṃ pasiddhi mā siddhi, saṅghaṃ pasiddhi mā siddhi. โอมสิทธิกัง ข้าพเจ้าขอไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งปวง ข้าพเจ้าขอไหว้ครูบุญธรรม แม่เฒ่าปู่เจ้าสมิงพราย ครูพนมเจริญศรีนารอด ครูพนมเจริญศรีนารอด ครูได้เรียนมาทั่วไทย ครูพนมเจริญศรีกัสสปะ เธอได้เรียนมาทั่วแดนไต ครูพนมเจริญศรีตาไฟ เธอจึงเอาใบไม้เข้ามาขวดทั้งฝูงผีปีศาจก็พากันแล่นไปใต้สมุทรบาดาล ขอเดชะครูอาจารย์ยกกรรมสิทธิ์ให้แก่กู สวาหับสวาหาย สาธุ ขอน้อมนมัสการพระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง พระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการ พระธาตุจุฬามณี พระศรีสันเพชร พระธรรมจักร 84,000 พระธรรมอันประจบ ข้าพเจ้าขออาราธนาความอยู่จิตหนาใจข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใด ขอให้ประสิทธิ์ ขอเดชเดชะคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์องค์เทพเทวาจงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าในการนี้ด้วยเถิด Buddhaṃ sammāsambuddhaṃ dhammaṃ sammāsambuddhaṃ saṅghaṃ sammāsambuddhaṃ patiṭṭhāva ācariyaṃ padaṃ ācariyaṃ vināssanti. Siddhi buddhā siddhi dhammā siddhi saṅghā siddhi tejā siyā siddhi buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ saṅghaguṇaṃ guṇamātā pitaṃ pūjāriyaṃ ācariya devā sabbaguṇā sotthī bhavantu te. Ukāsa ukāsa ข้าพเจ้าขอไหว้พระเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่คำแดง ข้าพเจ้าอาราธนาทั้งนี้น้ำลงไป สารพัดทั้ง 108 องค์ ขอเชิญหน้าที่ถามข้าพเจ้าทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้มาประสิทธิเม Buddhaṃ pasiddhi me, dhammaṃ pasiddhi me, saṅghaṃ pasiddhi me, เดชะคุณครูประสิทธิให้ข้าพเจ้า นะปิโตโมหะ Namo buddhāya yathā vo na ma a u buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, uddhaṃ adho ca uddhaṃ ขอเชิญพระเจ้าให้ตัวคุณธรรมตั้งแต่คนโตที่พรหมแดง 21 พรหมดา 12 คุณครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำการ อมสิทธิ์อมจงองค์พระครูลงมาแต่ฟ้าก้มหน้ากราบพระครู อมสิทธิ์อมจันทร์อมถืออมสิทธิเรือนนาค สิทธิ์ไม่ได้ทรงอาจ สิทธิ์ไม่ได้ประมาท ครูเห็นน้อยเพราะก้มตัวเห็นครูก้มหน้ากราบครูอับใต้ข้าไม่ได้อับเหนือ อมสิทธิพระครูมนต์จงลงมาประสิทธิพยามนต์แก่ข้าพเจ้า ขอข้าเชิญ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ ārādhanānaṃ dhammaṃ ārādhanānaṃ saṅghaṃ ārādhanānaṃ ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์พระคาถาอาคม จงลงมาสิงสู่ในตัวข้าพเจ้า นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ อิทะกะมะอิสวะสุ องค์คำมิถุนาทังอุปาณานัง ภมาตา ตินามะอธิกเปสุอากโตปัจจทิตวานะโมพุทธายะวันทนะพุทธังบังเกิดเปิดโลก ภาคธาตุธรรมังบังเกิดเปิดโลกสังฆังบังเกิดเปิดโลกธาตุเปิดมาเปิดเกิดเปิดโลกธาตุเปิดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังบังเกิดเปิดโลกพระอรหังธรรมังบังเกิดเปิดโลกสังฆังบังเกิดเปิดโลกอรหังเปิดมาเปิดบังเกิดเปิดโลกพระอรหังเปิดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังบังเกิดเปิดโลกธาตุธรรมังบังเกิดเปิดโลกสังฆังบังเกิดเปิดโลกให้ไหลมาคือน้ำคงคาไหลมาความสุขใจข้าเจ้ามัตติยันติอัฏฐเสหังอุตกังกโรติตาสาก็จะเปิดเวทมนต์คาถาก็จะเปิดพยารากาสีก็จะเปิดธรณีและอากาศก็จะเปิดทุกกาลีทำได้คนพุทโธเบิกตะโมเบิกสังเบิกฟ้าเบิกดินเบิกอินเบิกพรหมเบิกจมเบิกการเบิกแก้วที่กระหาเบิกแก้วและกายสิทธิ์เบิกแก้วเบิกอาคมและสัญญาณ อัฏฐตวีอัฏฐกตังอัฏฐตวีเบิกพระบรมกรรมงานแห่งเมืองหลวงที่เป็นนางสังในไกรลาชอำนาจที่แห่งบารมีธรรมคุณนี้แก่กุศลทั้งหลายในโลกติโกติธรรมโม นะโมนะมัสการคำจะขอพระอินทร์สมเสด็จไปอยู่เบื้องซ้ายขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องขวาขอเชิญคุณบิดามาอยู่เหนือหัวแห่งตัวข้าพเจ้านี้จะตั้งพิธีทำน้ำมนต์ธรณีสารลดคนอุบาทเสด็จจังไรตั้งแต่ก่อต้องกระสังขุดสร้างขุดสาปาลุพัฒนาตาจิตาตอนหลังพระเชื่อกระสังมาปีเตอร์หงตลงไม่สังตะเป็นกับฝาปิดสารพัดดีจริงไม่มีอันตรายสีสุขมันภัยกับคนกับตายหันไปไปทางตะวันตกไปมุมตีอกหนุตกบนเรือนกระเจิงเข้าบ้านไหลจากหลังคาเข้าสารแตกต่างก็เป็นไปสีสันเข้าไก่ใจฟุ้งใจหมอนโง่ควายเขาหักเขายาเขากอนเขาย้อนเขาอุต่างข้างนอกผนังประตูผีฝันดีพี่คนหญิงชายทุกคนนอนคนละคำเราเป็นมงตีของห้องเมืองเสียช้างกล้วยตานีออกปีข้างๆกลายเป็นหนุ่มวัวพี่หายพี่หัวตัวสารสำลิดเขาแตกลักกระจายหัวแหวนทลายเขี้ยวงาพิการโอรฟาและตามมาชอตตะไคร้เอาดอกหินเงาตะวันนุกกับตีมือบริษัทตีหัวผ้าทุ่งในตัวไฟไหม้ไฟลอยงอทนควายกระชนอมมะโอพระครูคุณมหาเถระมาให้โอวาทกับเราทั้งหลายมาทำน้ำมนต์รถงอรถควายรถช้างรถม้ารถคนเป็นบ้าสารพัดทั้งหลายรถคนงอกคนงามขี้สาวหอนอนรถปฏิกรณ์รถคนต้นต้นเหนือต่างๆอุลูอุลูสวหะสวหะกูนี่แหละท้าวเวสสุวรรณโน นะโมนมัสการคำจะขอว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ทรงพระนามชื่อว่าพระกุศลตัวพระโกนาคมพระพุทธกัสสปะพระศรีอริยไมตรีขอเดชะบารมีขององค์จงลงมาปราบมาตุลีผงผีปีศาจราชทูตผู้และปาเปสุรกาอันเกิดกโลกาถ้าคุณเลือแสงที่เขาจะมาแต่เบื้องบนพระพุทธเจ้าอาถรรพ์ที่วางไว้ระหว่างพระธรรมประตูขอคุณพระสัมพุทธเจ้าจงลงมาทำลายซึ่งอันไม่ดีที่มีมาข้าพเจ้าขอรัตนาพระสงฆ์ทรงศีลบริสุทธิ์สนตพุทธาน้ำมนต์ในสบกโมธรณีมาทำลายพระไปสงฆ์ที่ข้าพเจ้าขอรัตนาพระสงฆ์ทรงศีลบริสุทธิ์จำด้วยมงคลสายศีลมุมรอบของบาปไปสามชั้นพุทธระวังธรรมระวังสังฆระวังโสเวจงเล่งหนีออกไปจากนอกเขตจักรวาลอหังวตามิตังหัวมันอุปานานังหนติ นะโมนะโมทายะอุอามะ รัญญโตแห่งพระมณีทั้งหลายมะอุอาหลังรัญญโตแห่งพระมณีทั้งหลายอะมะอุอาหลังอาหลังรัญญโตแห่งพระมณีทั้งหลายอุกา อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอไหว้ข้าพเจ้าขอรัตนาอภราสิทธิ์บารกินบาลาทาบารมัทยาบารผลทยานทานบารมีชอบพระนางสีเดชะบารมีของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาตัดข้อตัดเข็นตัดเวรตัดบาปออกจากธาตุออกจากขันธ์ออกจากองค์กายะ แห่งนาง ทัปนีเนาะ ทัปนีขยันหาให้สว่างรุ่งเรืองสองแย่งสองตาตราบต่อเท่าเข้าสู่นิพพานของข้าเถิด โอกาสะโอกาสะครูอาจารย์ในกูลงมาเสียเคราะห์สะเดาะน้ำตัดองค์เคราะห์ใหญ่เคราะห์หลวงเข้ามาประจำตัวเข้ามาประจำบ้านเขาถลำตามแรงเคราะห์เมาเคราะห์บอเคราะห์อิดและเคราะห์อ่อนเคราะห์ที่หนักและเคราะห์ที่นอนบ่หลับเคราะห์ให้หนาตัวเรามันมาอยู่เย็นมาเป็นแต่บนหัวให้เมื่อให้เหนื่อยบ่มีแห้งเคราะห์หอบเคราะห์แห้งให้หอบไปไอเคราะห์ปืนเข้าไปมันร้อนไปไปเคราะห์เราเคราะห์เบียนเคราะห์คืนเคราะห์วันมันน่าสำคัญเคราะห์ไล่เคราะห์นาเคราะห์ไล่เคราะห์เตือนเคราะห์หัวกระไดชายกาให้สูงปฏิบัติปฏิบัติสูงไปครับน้ำมนต์ให้เคราะห์บ้านหลังพวงสูเล็งออกไปอยู่องค์ไม่หลวงพวงไม่ใหญ่ปะภัยปรึกษาเป็นสมนกสาริกาเป็นนกเหล็กเจ้า อยู่กองกองสนามสิงห์ไปฟังเสียงกูเห็นแก่เวทนาหัวใจไปได้สูอย่ามา กูจะฆ่ากูจะฟันกูจะตีด้วยพระขันให้ยับย่อยเป็นธุลีกูจะตีด้วยค้อนน้อยกูจะตีด้วยค้อนใหญ่ คอยไปตามคอกรรมไปตามกรรม สูอย่ามาทำสูเล็งออกไป กูจะขับกูจะขาเลยคาถา คาจามมหิโอกาสติไตสุตตะรัตนะอิสวสุ พุทธังกำจัด ธัมโมกำจัด สังโฆขอหายละลายละลงธุลี พุทธังไป ธัมมังไป สังฆังไป Itipi so visesesi te muna mimina buddhaṃ suyi sunaṃ buddhaṃ iti iti mano samato tasma tumhi hulu hulu svāhā svāhāya. Okāsa buddhassa, okāsa dhammassa, okāsa saṅghassa, saṅghatānaṃ ที่นี้จะขออัญเชิญพระเพชรหนูการลงสู่แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขออาราธนาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้าจงลงมาช่วยแต่งน้ำมนต์ด้วยสมปล่อยกับฟัก ฟักหนึ่งเป็นนายสรรเสริญ ฟักหนึ่งคนเดินไปวนเทิน ฟักหนึ่งแม่ยาพอตารัก ฟักหนึ่งหนทางเจ้านายรักฝ่ายหญิง ฟักหนึ่งความสูญหาย ฟักหนึ่งไม้เท้ามือ ฟักหนึ่งพอใจชั่วมายาสำราญที่พาม ฟักหนึ่งชื่อว่านางพระคงคาจะพูดเจรจาอยู่หรือย่ออยู่พอใจอยู่ทุกวัน ฟักหนึ่งและสัตตะตุเม ได้อันตรธานหายไปเอง พุทธัง hulu hulu svāhā svāhāya. องค์การมหาเถรตำแยสิทธิเทพกูเป็นแก้โคลงพาพญาโคกระทิงมหิงสา แก้โรคพื้นผ่านานิกินนอนขอหูตำนี้กันยังมีมือถือตะบองเหล็กแก้คนเพชรมึง และอาหาอาหังแก้ตำทอง แก้ตำตรังทองแดงงาใส่น้ำงาปกเพชรพญานานาสังพุทธาสุขายะตา แก้คุณลงนำในป่าจ้าให้พินาพินังให้รักให้ชัง ให้คำมาโมพุทธังปัจจคามิ ธัมมังปัจจคามิ สังฆังปัจจคามิ แก้คุณมงกุฎสมปล่อยฝังหลุดของลอยหนทางทำแท่นามาปะทะ แก้คุณพิเศษหลังยาแผลเลือดลมแก้คุณคนคนผีที่เขาก็ทำมาโดยวาทยาอีกาวิติ แก้คุณบอลำลึกให้ลำที่ลำจนเปิงกายา แก้คุณด้วยดอกจำปาและนางทั้งหลายให้เป็นมากอุณาทูตาอีอุตนาทูตาอีหิ แก้คนไม้ละอัตตาตะคกตกไปกันมาแก้เสลียงแสนแทง กันหิมาพนิสตุสนุสนิสตุสเยนางโสโหติ อมระงับมหาระงับ กูจะเบิกบึงเบิกบานเบิกโคนทวารเบิกบานประตูเบิกคนในมหากูทั่วถึงพัน กูจะทำเหล็กยันและแปลงคาถาให้เรื่องนุดาสวาหับตวาหาย สัตตาสัพพัญญุตนล้ำเลิศประเสริฐของแก้วยศทำหลีหินผาเป็นผายามมุงหัวเป็นแผ่นกระดานหินยามมานั่งหินแก้วเป็นเฮียม ยามเมื่อนอนหินศิลาเป็นตายลุกย่างย่างขวาละเหินมงเถินองค์ธรรมมุงทรัพย์ที่คุณเขาเทศก็บอกมีได้ สันติพึ่งงอทองก็สันติกูก็บอกมีเห็นผู้โทมาบังอยู่หลังต้นกูผู้ทางบังอยู่กำลังหินหมื่นซ้ำ หอตัวธรรมพระเจ้าเป็นแก่เก้าสิบเป็นฟ้าเป็นแผ่นกระดานหินติดติดมาบังตัวกูให้ติดเป็นเนื้อบอกกิงบอกหอหนึ่งก้า หอตัวเทิงจมูกพระธรรมหินเป็นแก่ห้อยไม่รับเลยครับตามผีตีแตงมีของฟ้าน้ำสมุทรขาดเขิน วางรถธรรมตนกูแก่กล้าเม็ดอยู่ฟ้าบังเกิดเป็นหินใต้ดินเป็นหินแก่ตัวรถธรรมตนกู ห่อหุ้มให้นกกูเป็นเฮียงกูจะเก็บไว้คายคิงห้อนมนต์ธรรมพระเจ้าเป็นฟ้าเถิงจอมหัวองค์ธรรมเป็นหินแก่กล้า สิเป็นฟ้าเป็นยอดดวงธรรมอัคระและเป็นหงธรรมพระเจ้าเป็นตายไว้ละลังกำลังถึงพระเจ้าต่อฟ้าหินลาม หอตัวกรรมไปหลังองค์ธรรมเก้าตีห่วงเก็บจนผลในมัตตามโนทวาราพระธรรมหินห่อหุ้มในดวงใจมีหิน อุทิศเอ็นเทนบังเกิดเป็นหินที่ดวงหินฟ้าเย็นประเสริฐในยอดดวงธรรมทั้งที่ผมที่คนคนเป็นหินแก่กล้า สิเล่นหนังดวงธรรมห่ออยู่ธรรมเจ้าบังเกิดเป็นหินผาก็ตามผีกองตามผีอัตตันดี แผ่นดินเป็นเฮียงกูอยู่หินห้อยซ้ำเป็นจำหงตัวลงไปทั้งที่หนึ่งพระหินแต่ท่านต้องตกแต่งในแดนผี แสงธรรมไม่มาต่อฟ้าคำมาหาบทนางแก้วไปอาบเข้าไป อาบทางกำลังแห่งยอดดวงธรรมเจ้าเต็มหินผีและมาดวงธรรมพระแพร่ ท่านทุกคนทั้งหลายผีบากูหลีเหม็นแจ้งแต่จำแจ้งผีหงคงตามหอหงผีกระทิงกระจายผีบ้า จะตองลงไปจตุพยาผีกูแพ้ กูแพ้เล็กกูเปียเอ็นพินเฮียงทั้งจอมหัวเอาหินเป็นเยื่อหินแก่กล้า คือเกิดปาตีก่อนหินแดงเห็นคนในกองต้นมีหินเหมือนสั้นหินแม่ล่าม กูรอดลงนอนทั้งอยู่ก็มีแก่กล้าทั้งลูกก็มีอาจารย์ประตูอัตตานีแสนสั้น หอหุ้มแสนที่พาอย่าลูก ผู้มีเราหุ้มต่อไปแก้หินก็อยู่สุพรรณไปมาหินแสนสั้นหินสั้นอยู่น้ำ ด้วยขนจมูกก็ตะตูหอคิงบอกหอคนนี้แล้วก็กดแต่ที่เต็มหอคิงแสนสั้น ธรรมเจ้าสองเตาหอคิงสะอาดตั้น พุทโธเบิกธรรมเบิกจะเบิกอาถรรพ์เบิกยานวิถีเบิกธรณีที่กริยาขาลงเจ้าทำเจ้าทำของที่กริยาของที่กริยาขาเรียกยาแหวนทำความของระยองที่มียาสังกีสามมะมะมามามีมามั่งมีแต่สีมีมามะมะมามา พุทธังเปิดโลกพระธรรมังเปิดโลกพระสังฆังเปิดโลกด้วย16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14บาดาลขอเงินทองไหลมาเทมาหนักใส่น้ำพระแม่คงคาด้วยนะโมพุทธายะนะบทนี้มงบทนี้พุทธบทนี้ตาบทนี้ยักษ์บทนี้มีสิทธิ์เป็นทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติแม้อิติวายะถาภูมินะมุมะมุมังตัมเปติก็ขึ้นมิตาพุทโธโลโลธรรมโลโลสังโฆโลโลเอพุทธาชนาจิตังอิตมาชนาจิตังเอสังฆาชนาจิตังโกรังกังพุทธังพุทธังโกรังกังพุทธัง มามามาตุกุนะเมตามหานิยมองค์ตุกุกุโหตุอิทิยังปิยังมะมะมะมามามีมามั่งมีเศรษฐีมีมามะมะมามากุกะเกงงามะมะมามากัวมากัวมากัวมากุกะเกงงามะมะมามากัวมากัวมากัวมากุกะเกงงามะมะมามากัวมากัวมากัวมาอุเยเยนะชาลติอุสะมาอุเยนะชาลติอุสะมาอุเยเยนะชาลติอุสะมะอะโอ อมรวยมารวยมะอุสีวังมาจิตตังมานิมามาทองหนึ่งทองทองสองทองมาที่ดาเงินทองไหลมามานิมามามะมะมามาเงินทองไหลมามีมามามีเศรษฐีมีมามะมะมามา อิมะอิมะอิมะ มะมะมามาเงินทองไหลมามีมามั่งมีเศรษฐีมีมา มะมะมามามุมะมุมันทำเป็นตีก็ขึ้นไปตามพุทโธโลธรรมโลสังโฆโลรวย นะเมตตานะเมตตานะเมตตานะโมตาโมมันจะเป็นการดูและเอ็นดู คนทั้งหลายด้วยทั้งหญิงทั้งชายทั้งมนุษย์และสตรีที่เอือสังเอ็นดูเด้อ มุมะมุมันจะเป็นตีก็พุทโธโลธรรมโลสังโฆโลเอพุทธาชนายเอธรรมาชนายเอสังฆชนายนะโกรังกังพุทธคุณังอากาศยะอากาศเอมามามาตุกุนะเมตามหานิยมอมพุทธกุอุโหนะอิทิยังปิยังมะมะมะมามามีมามั่งมีเด็กมามะมะมามา มะอุสีวังมาจิตตังมานิมามา มะอุสีวังมาจิตตังสิ่งมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วแผ่นดินนี้มานิมามาพระที่สิ่งใจมารักเมตตาสงสารกูกูอามาเกกองกันมาอะมะอุบูชากูใหญ่กัสสะพระบูชาสารังพระวันตุเต นาคตยะกะปูตานังปัปปัจจหานิวราปริสานุภาวนาตวะเตนะคตยะกะปูตานังปัปปัจจหานิวราปริสานุภาวนาตวะเตนะนะคตยะกะปูตานังปัปปัจจหานิวราปริสานุภาวนาตวะเตสังอุปัตวีอะไรกีเด้อออกไปเด้อ ปัสสะสีลังยาจามิ เอหัง พยายันโตปมายาติทิเจตาสิ่งดีหนีไปสิ่งดีได้ทุกประการ โอมคาถาคุมดันกันดาโคโนพยาเวสุวรรณกันดามิหังสังกตานี้เอาเฮามาเป็นวิสาสังเปกาโตเข้าได้ทุกที่วาสีอมคาลาลาตาพันปาปยังบนพื้นอัตตาปีหังพงวาเตเลียพิตังกัมปูบามุนทำให้มนต์ลงทำคำผสมกายาข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธังจุเสกพระธรรมังปจุเสกพระสังฆังปจุเสกขอปจุเสกอุปโปทยักษ์ขอปจุเสกขอปจุแจ้ขอปจุเดี๋ยวนี้พุทโธอนุตตาโลโล โอ้ ได้ตังค์แน่
ไหน
คันมือยิบยิบ
ฮะ
คันมือยิบยิบได้ตังค์แน่
เออ
เดี๋ยวน้าไปอาบน้ำ
จ้ะ
ไม่ต้องบิดผ้านะนะตอนอาบน้ำมันไม่ต้องบิดผ้าหรอกครับ
น้าเอาผ้าน้ามาอยู่
ได้ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวน้าต้องขอถอดเสื้อชั้น ใน
โน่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 ห้องน้ำมีครับ
เออมีผ้าถุงมา
มีไฟมีห้องน้ำนะครับเข้าไปในฝาในตรงหมอใส่เข้าไป
จ้ะไม่ข้างนอกก็ได้ลูกแก่แล้ว ไม่มีอะไรแค่ถอดเสื้อชั้นใน